สวัสดีครับผมกับผมนิรัตน์ ปัชชลีนะครับนะหรือซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะหรือทางช่อง YouTube ซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่องสอง นะครับนะทั้งสองช่องนะครับนะก็ ฝากกดติดตามนะครับนะหรือ ลองพิมพ์ค้นหาเบิ่งนะครับนะมี มีซอโซ่สระอายอยักษ์คอควายสระอา สระเอลอลิงมีตัวคูและหมายเลขแปดนะครับนะแล้วก็คอควายแล้วก็ควายเอาอ่างเราเลือกลั่นนะครับนะตัววงเล็บชอช้างไม้เอกออ่างงงูเลขสองนะครับนะแล้วก็วงเล็บนะครับนะอีกช่องแบบพิมพ์คือกันนะครับ ซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ ซายคาเล็คคอร์ดนี่คือหมู่ผมเอาไปลงเกี่ยวกับงานนะครับนะ ผมสิลงพวกคลิปพวกเพลงนี่คือซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่องสองนะครับนะให้เข้าใจนะอย่าเอาไปมโนนะ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้สิมาเล่นเพลงอ่ะคิดฮอดคนไกลนะครับนะเขียนเองแต่งเองโดยผมนายนิรัตน์ ปัชชลีนะครับนะ เจ้าอยู่ตรงนั้น เป็นจังใดสำบายดีบ่ ก็คิดฮอดละน้อ คิดฮอดคนอยู่ทางนั้น เจ้าอยู่ตรง เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในมีไผละบ่ ถ้ายังบ่มี ฟ้าวขึ้นมาไวๆอ้ายยังท่าอยู่เด้ออยู่เด้อน้องลา กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ฮักละน้อ ยังท่ายังคอย เจ้าอยู่ตรง เป็นจังใดสำบายดีบ่ ก็คิดฮอดละน้อ คิดฮอดคนอยู่ทางนั้น เจ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในใจมีไผละบ่ ถ้ายังบ่มี ฟ้าวขึ้นมาไวๆอ้ายยังท่าอยู่เด้ออยู่เด้อน้องลา กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายัง คอย กะฮักละน้ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายังคอย หั้นยังบ่มีไผใน ใจ อ้ายยังท่าอยู่เด้อ